สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เพจช่องคนนอนนาสิได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินนะครับเด้อมื้อนี้ ตอนนี้อยู่ เฮากำลังเดินทาง ไปหาหม่องตกปูตกปลานะครับเนาะ เบิ่งสภาพอากาศเมื่อคืนแล้วก็มีฝนตก โอ้ บางหม่องตกแฮงแฮง บางหม่องก็พอไปปล่อยนี่แหละครับ ช่วงฝนตกฟ้าฮ้องไง พี่น้องก็อย่าออกหากินนะครับเด้อ อันตราย ทุกมื้อนี้ ฟ้าฝนมันแฮง เดี๋ยวเฮาสิเดินทางครับเนาะ เดี๋ยวถึงหมายแล้วผมก็สิได้ จั่งสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับเนาะ